สวัสดีทักทายพี่น้องสุขุสุขคนครับ ลุงศักดิ์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ คลิปนี้สิ พามาเบิ่งบรรยากาศทางอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ นี่ครับออกจากกบินทร์บุรีนะครับ
มาเส้น
สู่วังน้ำเขียว
เออ เด็กน้อยมากับมานี่ล่ะ
ต่อจาก
มาเส้นนี้
ไปเขาไป
บ่ได้ไปทางอื่น
อำเภอปักธงชัย
มีเส้นเดียว
ไปนี่ตัว
ครับบรรยากาศ สวยงามครับ
มากลางคืนแม่นว่าตอน
บ่เออนั่น
การเดินทางท่องเที่ยวของลุงศักดิ์
คันยามคันยาม
พาเลาะพาเที่ยวนะครับ
ตอนนั้นก็ได้
เออ
เดินทางมาเก็บบรรยากาศ
นั่นไง
ถนนสาย สามศูนย์สี่ นะครับ
วัน
มาฝากพี่ฝากน้อง
วันมากลางคืนบ่เห็นหยัง
เบิ่งนะครับ
ยอดบ้านของพอดีค
เออ
ช่วงนี้กำลัง
เสียมันค่ำเลยเด่น
มุ่งหน้าอุโมงค์ครับ
ใช่ไหม
เพื่อที่
เดี๋ยวมันค่ำพอดี
ไปทางวังน้ำเขียวปักธงชัยต่อไป
บ่ไปเห็น
ครับเป็นทางลอด
ำมาหลอดอันนี้
แม่นแต่ว่าเดี๋ยวว่าจะได้รอดทุกคนอยู่
ออกจากกบินทร์บุรีมานะครับ หลายคนหลายท่านก็อาจจะเคยผ่านมาแล้วนะ เป็นอุโมงค์นะครับ ทางลอด รถยังบ่ติดนะครับ ช่วงหน้าเทศกาลก็ รถหลายคือกันนะครับใส่ สัตว์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ ที่นี่เป็นการเดินทาง มุ่งสู่ นครราชสีมานะครับ โคราชนะครับ บรรยากาศถนนสาย สามศูนย์สี่ นะครับ
มากลางคืนก็เป็น
ยังบ่ฮอดวังน้ำเขียวนะครับ
เออจะใส่เป็นใส่แล้ว
มานี่แหละที่
การเริ่มต้นของลุงศักดิ์นะครับ